เรื่อง ขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์ ตอนที่สอง โดยพระอาจารย์สมภพ โชติปัญโญ
ของเรามีอยู่ ตั้งแต่สมัยที่เราเป็นมนุษย์เรามีทรัพย์อยู่ เราไม่ได้ใช้ทรัพย์เหล่านั้นทำให้เป็นประโยชน์เป็นที่พึ่งแก่ตน หมายความว่าตั้งแต่เขาเป็นมนุษย์เขามีทรัพย์สมบัติมากแต่เขาก็ไม่ได้ทำทรัพย์นั้นให้เป็นประโยชน์แก่เขาในบัดนี้ เขาใช้ทรัพย์เหล่านั้นเป็นประโยชน์เพียงแค่กินแค่ดื่มแค่สนุกสนานเพลิดเพลินในชีวิตนั้นในชาตินั้นเปล่าๆปรี้ๆไป ก็เลยต้องมาตกนรกหมกไหม้จนชีวิตที่ทุกข์ยากลำบากรันทดที่เรียกว่าทุชีวิตะมะชีวิมหะ เยสันนูนัทธามะเส พวกเราเนาะเดือดร้อนหมกไหม้ในนรกนี้ ชีวิตของเราทุกข์ยากลำบาก เมื่อเรามีทรัพย์อยู่ ทรัพย์ทั้งหลายใดๆของเราก็ไม่ได้เคยทำให้มันเป็นประโยชน์เป็นที่พึ่งแก่พวกเราเลยนี่เขาพูดอย่างนี้ตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวนี้ตัวที่หนึ่งเนี่ยปรารภขึ้นมาก่อนเพื่อน ซึ่งเราจะพูดถึงว่า เรามีทรัพย์อยู่เดี๋ยวนี้เมื่อเราเป็นคนเนี่ยยังไม่ตกนรกยังไม่เป็นเปรตเนี่ยเราจะใช้ทรัพย์ของเรา ให้เป็นที่พึ่งเป็นประโยชน์ให้มันเป็นขุมทรัพย์อย่างไร ตัวที่สอง ฉัดทิ้งวัสสะสหัสสานิปริปุนานิสัพโสเดระเยปัญจมานานังตถาอันโตปฏิทิสติ หกหมื่นปีเต็มๆแล้วเนาะที่เราหมกไหม้อยู่ในนรกเมื่อไหร่เนาะจะหมดจะสิ้นจะพ้นไปจากนรกเสียทีนี่ ตัวนี้บอกชัดว่าหกหมื่นปี สัตว์ทิ้งไปว่าหกสิบ วัสสะสหัสสานิหกสิบพันปีแล้ว ไอ้หกสิบพันปีเต็มนี่ก็คือหกหมื่นปีพระพุทธเจ้าหกองค์ ตั้งแต่วิปัสสีสิขีเวสภูกุกุสันโธโกนาคามโนกัสสโปมาจนถึงพระพุทธเจ้าเราเมื่อไหร่จะพ้นสักทีตกมาหกหมื่นปีแล้วทุกข์ยากลำบากเหลือเกิน แต่มันก็พูดไม่จบตัวที่สาม มันพูดมันพูดคล้ายๆจะสำนึกสำนึก ว่ายังไงมันก็ไม่มีที่สุดสำหรับเรานะนี่มาจากว่านัตถิอันโตกุโตอันโตพระพุทธเจ้าท่านต่อให้ว่ามันจะพูดอย่างนี้ นะของมันนั้นมันจะพูดว่านัตถิอันโตกุโตอันโตแต่มันพูดไม่ได้เวลานรกไม่มีสำหรับเรามัน ชื่อว่านัตถิอันโตกุโตอันโตนะอันโตปฏิทิสติกถาหิปกตังปาปังมะมะตุยหันจะมาริซา ไม่มีที่สุดนัตถิแปลว่าไม่มีอันโตที่สุด นัตถิอันโตไม่มีที่สุดกุโตอันโตที่สุดจะมีมาจากไหน นรกสำหรับพวกเรานั้นมันไม่มีที่สุดมันไม่มีที่หมดที่พ้นจะมีมาจากไหน เพราะเราไม่ได้เคยทำบุญทำทานไม่ได้เคยสร้างคุณงามความดีอะไรไว้ก่อนเลย ตัวที่สี่เป็นตัวที่สำนึกได้มากกว่าเพื่อน และก็ตั้งใจเอาไว้อย่างสูงเป็นการปลอบใจเพื่อนด้วย สอนเพื่อนด้วยไปในตัวสอนตัวเองด้วย มันบอกว่าโส มันพูดไม่ได้หลายคำมันได้คำเดียวมันจะพูดยาวกว่านั้นพระพุทธเจ้าต่อให้ว่ามันจะพูดว่าโสหังนูนะอิโตคันตวาโยนิงรัตถามนุสิง วะทันโยศีลสัมปันโนกาหามิกุสลังพหง แปลว่า เมื่อใดเราได้พ้นจากนรกเราได้เกิดเป็นมนุษย์ เราจะเป็นผู้สร้างบุญกุศลให้มากๆเราจะเป็นผู้มีปัญญาประกอบไปด้วยศีล วะทัญโยศีลสัมปันโน ตอนนี้ระลึกถึงศีลระลึกถึงธรรมระลึกถึงปัญญาถึงศาสนากาหามิกุศลังพหุง จะทำกุศล คุณงามความดีให้มากๆไม่ต้องมาตกมันอีกเลยเข็ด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 แล้วเข็ดจงตายไม่เอาอีกเลี้ยว <laughs> ถ้าไปพูดภาษาจีนก็อย่าพูดอย่างนี้ <laughs> ถ้าเป็นคนลาวก็โอ้ยหลับตายบ่มาอีกแค่เถื่อเป็นผู้ไทยก็บอกบ่มามันอีกแค่เถื่อเข็ดลาบนรกบรรทุกมันยากก็อภัย <laughs> จ้างกระบอกมาถ้าเป็นไทยย้อหอบอกโอ้ยจะไม่หลับตายทุกข์ยากแท้ๆตกนรกนี่อะไรทำนองเนี้ยนี่ก็แสดงว่าเปรตเหล่านั้นสำนึกได้ก็หกหมื่นปีอยากจะทำคุณงามความดีแต่ก่อนมีทรัพย์สมบัติไม่เคยมองเห็นคุณค่าของการทำคุณงามความดีด้วยทรัพย์เหล่านั้น ทีนี้ก็มีอีกในสมัยนั้นบางคนก็มองเห็นประโยชน์ มองเห็นประโยชน์ว่าทรัพย์นี้จะมีประโยชน์เมื่อเรามีมากๆทำอย่างไรฝังไว้แต่ได้ท่านทั้งหลายช่วยฟังให้ดีคนในสมัยโบราณไม่มีธนาคาร เขามีทรัพย์สมบัติเขาก็เอาไปฝัง ฝังไว้เผื่อว่าวันจำเป็นที่จะเกิดมีกับเราที่จะต้องใช้ทรัพย์ ฝังลงไปลึก ถึงน้ำนะขุดจนถึงน้ำกลัวคนอื่นจะลักเอา เพื่อจะ แก้ปัญหาเมื่อเกิดภัยจากพระราชาพระราชาเบียดเบียนบางครั้ง อาจจะเป็นโทษเป็นภัยก็ใช้ทรัพย์ในเปลื้องโทษ ถูกปรับไหมใส่โทษหรือบางที พระราชาที่ไม่ตั้งอยู่ในธรรมพอใจก็ริบทรัพย์ของใครก็ได้สมัยก่อนเอาไปฝังไว้เพื่อไม่ให้เห็น เพื่อเปลื้องภัยจากโจร บางทีโจรบีบคั้นก็ใช้เงินแก้ไข ถูกไปจับเรียกค่าไถ่ก็มีเหมือนกันสมัยโบราณบางทีโจรเอาไว้บ้านโจรมันจะมาตีมาฆ่ามาเบียดเบียนเอาต้องเอาไปซุกไปซ่อน เก็บไว้เพื่อใช้หนี้บ้างเก็บไว้เพื่อยามทุกข์ยากขาดแคลนทุพพิกภัย นี่คือเป้าหมายของทรัพย์สินเงินทองที่เขาคิดว่ามันมีประโยชน์อย่างนี้ในโลกนี้ เขาก็เอาทรัพย์นั้นไปฝังไว้ พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ในนิธิกันทกถาเกี่ยวกับเรื่องขุมทรัพย์ท่านทั้งหลายลองฟังดูว่าจะฝังทรัพย์ไว้อย่างไรถ้าใช้เป็นทรัพย์นี้ก็สามารถป้องกันแม้กระทั่งนรก ทรัพย์นี้อำนวยความสะดวกให้ถึงสวรรค์ทรัพย์นี้อำนวยความสะดวกถึงพระนิพพานแต่ถ้าใช้ไม่เป็นมีทรัพย์ก็เอาทรัพย์นี้ผูกพันจนตกนรกหมกไหม้ดังเปรตที่กล่าวมาแล้วเนี่ยลองเปิดพระไตรปิฎกคุตตกปาฐะ นิธิกันทกถาคุตตกนิกายพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบห้าข้อที่เก้านี่ หาไม่กี่หน้าหน้าที่สิบเอ็ดก็พบ พระพุทธเจ้าของเราท่านตรัสไว้ว่า ขออภัยพูดภาษาบาลีนิดว่า นิทิงนิเทติปุริโสคัมภีเลอุตกันติเกอเทกิเจสมุปเนอทายเมภวิสติ คนทั้งหลายย่อมฝังขุมทรัพย์เอาไว้ในที่ลึกจนถึงน้ำด้วยคิดว่าเมื่อมีกิจจำเป็นเกิดขึ้นเงินทองข้าวของทรัพย์เหล่านี้จะช่วยเป็นประโยชน์แก่เรา หลังจากนั้นท่านก็แจกแจงรายการละเอียดลงไปว่า ราชโตวาทุรุตตัสสะโจรโตปิริตัสสวาอินัสสวาปโมคายทุปิเคอปทาสุวาเพื่อเปลื้องตนออกจากราชภัยเพื่อช่วยให้ตนพ้นจากโจรภัยที่จะมาลักมาปล้นเอาไปฝังไว้เพื่อเปลื้องหนี้เปลื้องศีลเพื่อแก้ไขเยียวยาตนเองให้ความสะดวกในคราวเกิดความแห้งแล้งข้าวยากหมากแพงทุพพิกภัยบ้างนี่ ทรัพย์ทั้งหลายในโลกมันก็มีเป้าหมายเพียงเท่านี้ ไม่มีอะไร เอตทัตทายโลกสมิงนิธินามะนิธิยติตาวัสสุนิหิโตสันโตคัมภีเรอุทกันตะเก ท่านก็ว่าอย่างนี้ บอกว่า ทรัพย์ทั้งหลายที่มีประโยชน์เขาฝังไว้ก็เพื่อเพียงเท่านี้ ฝังไว้อย่างดีมากเลยถึงที่ลึกที่สุดถึงเพียงน้ำเรียกว่าขุดลงไปจนถึงน้ำเสร็จแล้วท่านบอกว่าณสโพสพทาเยวะตัสสตังอกุปปติอุปกัปปติ แปลว่าขุมทรัพย์ทั้งหมดที่เขาฝังไว้อย่างนั้น มันก็ไม่มีประโยชน์หาสำเร็จประโยชน์แก่เขาไม่ คือมีประโยชน์บ้างแต่มันไม่มีประโยชน์ในการทั้งปวงช่วยฟังให้ดีท่านบอกว่าณสโพสพทาเยวะ คือมีแต่มันก็ไม่มีในการทั้งปวงตายไปแล้วก็ช่วยอะไรไม่ได้ทรัพย์ที่ฝังไว้อย่างนั้น หรือเป็นๆเนี่ยบางทีมันก็ยังช่วยอะไรไม่ได้แม้จะเอาไปฝังไว้ลึกถึงเพียงน้ำ เพราะอะไรเพราะมันมีภัยอยู่ในตัวพระพุทธเจ้าท่านว่างี้ช่วยฟังให้ดีนะนี่ขุมทรัพย์ที่พระพุทธเจ้าชี้บอกนิทิวาทานาจวติสัญญาวาสวิมุยหติ ขุมทรัพย์เหล่านั้นเคลื่อนจากที่เดิมบ้างอย่าลืมว่ามันเคลื่อนที่ได้นะด้วยเหตุแห่งอะไรก็ตามใจแผ่นดินไหวบ้างอะไรต่ออะไร ต่อมาความจำของเจ้าของฝังลึกหลายก็หาไม่พบเรียกว่าสัญญาวาสวิโมหติ ลืมบ้าง ฝังตรงหนึ่งคิดว่าอยู่ตรงหนึ่ง <laughs> แล้วก็ไปขุดหาขุดยังไงก็ไม่เจอลืมที่หลงทางเอาไว้ตรงนี้แน่ๆแต่มันไม่ใช่ พระพุทธเจ้าว่าสัญญาวาสวิโมหติความจำของเขาคลาดเคลื่อนลืมเลือนบ้าง <laughs> ต่อมายังมีภัยอีกภัยใต้ดินนาคาวาอปนาเมนติยาคาวาปิหรันตินัง นาคทั้งหลายลักไปเสียบ้างยักษ์ทั้งหลายลักไปเสียบ้างนี่มันมีภัยอันตรายอยู่ในตัว ยิ่งไปกว่านั้นอีกอปปิยาวาปิทายทาอุทลันติอปัสสโต ญาติผู้รับมรดกด้วยกันที่ไม่ชอบขี้หน้าเกลียดชังก็ไปขุดเอาเมื่อเขาไม่เห็นอปัสสโตบ่เห็น พี่น้องกันนั่นแหละว่าภาษาบ้านเฮาว่าพี่น้องกันไปลักขุดเอามันหูจัก มันเสี่ยงไว้ในตัวเงินพวกนี้บางทีลูกพ่อแม่เดียวกันมันเกลียดน้ำหน้ากันพ่อแม่แบ่งมรดกให้คนนี้มากเราได้น้อยมันฝังไว้ตรงนั้นไปขุดเอา นี่สมัยโบราณนะพูดถึงสมัยโบราณ สมัยนี้ก็ฝากธนาคารก็อย่าลืม มันก็ณสโพสพทาเยวะตัสตังอุปกัปปติเหมือนกันทรัพย์ที่ฝากไว้ธนาคารก็หาสำเร็จประโยชน์แก่เขาในการทั้งปวงทีเดียวไม่ ใช้ได้แต่ไม่ไม่ไม่ใช่ว่ามันจะใช้ได้ตลอดกาลทั้งปวง บางทีถ้าตายไปมันก็ไม่มีประโยชน์สำหรับผู้นั้นอีกคนอยู่เบื้องหลังก็แย่งชิงกันไป พระพุทธเจ้าท่านบอกว่ายะทาบุญยัคขโยโหติสพเมตังวินาศติ เวลาเขาสิ้นบุญคือตาย ขุมทรัพย์ทั้งหมดเหล่านั้นก็ย่อมสูญหายไปไม่มีประโยชน์นี่แม้จะฝากธนาคารเมืองไทยเมืองนอกไว้ถ้าตายไปแล้วก็หมดความหมายอีกสำหรับผู้นั้น ทีนี้มาดูขุมทรัพย์ของพระพุทธเจ้า ว่าจะฝังไว้ตรงไหน พวกเปรตเหล่านั้นมันไม่ได้ฝังไว้เลยมันมีทรัพย์มันก็มีแต่กินแต่ใช้ฝังไว้แต่ในดิน มันไม่ได้ฝังไว้ในขุมทรัพย์ที่พระพุทธเจ้าพูดถึง พระพุทธเจ้าของเราท่านบอกว่ายัสสะทานเนนะสีเลนะสัญญเมนะธัมเมนะจะนิธิสุนิหิโตโหติอิทธิวาปุริสตวา ขุมทรัพย์คือบุญ ฟังให้ดีนะ ขุมทรัพย์คือบุญของผู้ใดเป็นผู้หญิงก็ตามเป็นผู้ชายก็ตามฝังไว้ดีแล้วด้วยการให้ทานด้วยการรักษาศีล ด้วยความสำรวมจิตด้วยความฝึกตน นี่ฟังให้ดี ไม่ใช่ว่าเพียงทานอย่างเดียวนะศีลก็เป็นทรัพย์อันประเสริฐที่ฝังไว้ในบุญ คือบุญนั่นผู้ที่มาจำศีลนี่ก็คือมาฝังขุมทรัพย์ สิ่งที่ทำให้ปลื้มใจอันประเสริฐ ผู้ที่สำรวมตนอย่างพระสงฆ์องค์เจ้าที่ท่านบวชมา ภาษาบาลีว่าสัญญเมนะ ต่อมาก็ทะเมทะเมนะจะ ไอตัวทะเมเนี่ยเป็นภาษาบาลีตรงกับภาษาไทยทุกวันที่เรียกว่าทรมานไอ้ทรมานกับทะเมคำเดียวกันแปลเป็นภาษาไทยกลับคืนมาอีกทีหนึ่งแปลว่าฝึกตน ในวันนี้ตั้งแต่ตีสอง ระฆังลั่นก่อนนิดนึง เหมือนกับทุกๆวันอาตมาก็ตื่นมาก่อนหน้านั้นแล้ว หลังจากมาเดินจงกรม นั่งสมาธิบางทีก็ทบทวนข้ออรรถข้อธรรมบางอันเดินไปเดินมาอยู่ชั้นบน ของศาลาพระเณรก็นั่งสมาธิอยู่ข้างล่าง ตีสองกว่าๆก็เห็นแสงไฟ จากชาวบ้านมาหา ปูหาปลาตามทุ่งตามท่านี่วันพระนะ วันพระเขาก็ตื่นมาก่อนตีกลองดึก ตื่นมาทำบาปตั้งแต่ดึกๆดื่นๆเลยนี่คนพวกหนึ่งอีกพวกหนึ่งก็ตื่นมา ฝังขุมทรัพย์ ขุมทรัพย์ด้วยการฝึกตนทะเมติแปลว่าทรมาน ตื่นมาตั้งแต่เช้าตีสองเนี่ยมานั่งสมาธิทรมานต่อความง่วงเหงาหาวนอนต่อความขี้เกียจขี้ค้าน ถ้าคนขี้เกียจมันก็บอกว่าตื่นมาทรมานทำไม แต่ถ้าคนเข้าใจหลักธรรมก็ตื่นมาทรมานกิเลสโว้ยไม่ใช่ตื่นมาทรมานตนเอง กิเลสมันทรมานเรามาหลายแสนชาติแล้วตกนรกเพราะกิเลสขึ้นสวรรค์เพราะกิเลสเป็นเปรตเพราะกิเลส ทำชั่วบาปกรรมต่างๆเพราะกิเลสบัดนี้ทรมานกิเลสเพราะกิเลสมันทรมานเรา ภาษาบาลีใช้คำว่าทะเมทะเมติ ทรมานฝึกนั่นแหละฝึก อาตมาก็ ตีสองกว่าแล้ว ลองลงไปนั่งเป็นเพื่อนพระเณรบางครั้งก็ลงไปนั่งดูก็เห็นสามเณรตัวน้อยๆกำลังกินกำลังนอนอายุสิบสามสิบสี่เนี่ย นั่งเหงานั่งหลับ บางรูปก็นั่งหลับเลยหัวทิ่มลงกลางพื้น ยุงก็เยอะๆเป็นห่วงสามเณร เอาไฟฉายไปส่องดู ก็ปรากฏว่าเขาใช้ยากันยุงทา ยุงก็ไม่กัดเออก็ฉลาดหน่อย แต่สำหรับอาตมานั้นไม่ถูกกันกับยาทุกยาถ้าทายากันยุงเข้ายุงไม่เป็นไรเราจะตายก่อน เวียนหัว เลยใช้อะไรไม่ได้ได้แต่เอาผ้า ไล่มัน นี่ก็นึกถึงพระพุทธเจ้า ท่านบอกว่าขุมทรัพย์อันเกิดจากการให้ทานบ้างเกิดจากการรักษาศีล เกิดจากการสำรวมจิตสำรวมใจคือทำสมาธิ สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจเกิดจากการฝึกฝนตนเองขับไล่ความขี้เกียจขี้ค้านง่วงเหงาหาวนอนอดทนไม่ตามใจตนเองตามอำนาจกิเลสที่มันจะนำเราไปทรมานกับความชั่ว เราก็ดึงจิตดึงใจออกมาจากกิเลสทรมานกิเลสกับความดีกิเลสมันอยู่กับความดีไม่ได้เนี่ยมันจะตายมันเอง ฝึกไปบ่อยๆมันก็กลายเป็นความเคยชินอาสวะเก่าๆที่มันหมักดองมาเป็นแสนๆชาติที่กิเลสสะสมเอาไว้ทีนี้ขับไล่มันด้วยการทรมานมันอยู่ไม่ได้ มันอยากกินอาหารกิเลสมันอยากได้ตามใจมันขี้เกียจมันอยากนอนไม่พามันนอนพามันนั่งงกนั่งง่วงพามันเดินจงกรมพามันนั่งสมาธิอยู่ตรงนี้เอาไปเอามามันไม่ได้กินอาหารคือไม่ถูกตามใจ มันก็ผอมเป็นโรคขาดอาหารนะกิเลสเป็นโรคขาดอาหารพระพุทธเจ้าท่านท่านพูดบ่อยๆว่า อนุปาหาราไม่มีอาหารใหม่เข้าไปอนาหาโรหมดอาหารไม่มีอาหารนิพพายติตายมับ นิพพานไม่ใช่คนตายนะกิเลสตาย <laughs> ช่วยฟังให้ดี เพราะฉะนั้นขุมทรัพย์ก็คือการให้ทาน ตามมีตามเกิดเพื่อให้เกิดประโยชน์แก่โลกแก่สังคมแก่ศาสนา นึกถึงสิ่งเหล่านี้ญาติโยมผู้มีความเข้าใจ บางคนเสียสละเงินทองศาลาที่เราได้อยู่ได้อาศัยนี่คนละหมื่นคนละสองหมื่นก็มีคนละห้าบาทสิบบาทตามอัตภาพอัธยาศัย คนรวยคนจน ถ้าเราฟังดูให้ดีว่าขุมทรัพย์ที่พระพุทธเจ้าพูดขุมทรัพย์ในพระโอษฐ์เนี่ยขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า ฟังให้ดีคิดให้ลึกท่านบอกว่ายัสสะ ทาเนนะสีเลนะ สัญญเมนะทเมนะจะนิธิสุนิหิโตโหติอิทธิยาปุริสสวา ขุมทรัพย์คือบุญของผู้ใดเป็นหญิงก็ดีเป็นชายก็ดี ฝังไว้ดีแล้วด้วยทานศีลความสำรวมและความฝึกตน ถ้าฟังให้ดีฟังให้ถูกก็จะเข้าใจมากขึ้นอย่าฟังลวกๆคำว่าทาน นี่คำหนึ่ง ศีลคำหนึ่งความสำรวมคำหนึ่งความฝึกตนทรมานกิเลสนี่ความหนึ่งคำหนึ่ง อันฟังไว้ด้วยการให้ทานคือมีทรัพย์สมบัติเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์บริจาคทานเกิดประโยชน์แก่ตนเองแก่โลกแก่สังคมแก่ศาสนา นี่มันเกี่ยวกับการมีทรัพย์มีเงินแต่ทีนี้อีกสามอันไม่เกี่ยวกับเงินเลยทรัพย์อีกสามอันศีล สีเลนะ สัญญเมนะธเมนะนี่ ศีลนี่คนไม่มีเงินสักบาทก็รักษาศีลได้ ทำไมเราเข้าใจน้อยกันเหลือเกินว่าโอ้คนมีเงินเขาก็ทำบุญได้คนละหมื่นสองหมื่นคนละแสนคนละล้านก็ได้แต่เรามันยากมันจน จะเอาอะไรมาฝังไว้ในศาสนานี่รีบสรุปเร็วเหลือเกินเข้าใจกันน้อยเหลือเกินเพราะอีกสามอันนั้นไม่ต้องใช้เงินเลย คือศีลนี่สีเลนะนี่สัญญเมนะคือความสำรวม จิตสำรวมใจสำรวมกายวาจาใจสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจสำรวมก็คือการควบคุมคือการควบคุมควบคุมกายควบคุมวาจาควบคุมใจ ให้มันละเอียดลึกไปกว่าศีลธรรมดาศีลนั้นมันล้อมกรอบล้อมคอกไว้ทำอย่างนี้จะผิดศีลทำอย่างนั้นจะผิดศีลแต่สำรวมนั้นไม่มันไม่ได้หมายความว่าจะผิดหรือไม่ผิด แต่เห็นโทษของมันว่าถ้าทำไปแล้วมันไม่มีประโยชน์มันมีโทษ คนอื่นไม่รู้ก็ตามเราสำรวมของเราหูก็สำรวม ยามได้ยินเสียง ตาก็สำรวมตาหูจมูกลิ้นกาย สำรวมเมื่อ ได้เห็นรูปฟังเสียงดมกลิ่นลิ้นรสสัมผัสตลอดอารมณ์ต่างๆไม่ยินดียินร้ายสำรวมรู้จักมัน ทะเม ติทะเมนะจะทรมานกิเลสฝึกฝนอบรม ดูสิสามอันนี้ไม่ต้องใช้เงินสักบาทมีเงินล้านหนึ่งก็ยังทำไม่ได้ มีเงินสิบล้านมาซื้อเอาศีลได้ไหมมาซื้อเอาการสำรวมได้ไหมมาซื้อเอาสมาธิภาวนามาซื้อเอาฌานเอา อภิญญาเอาวิโมกข์ได้ไหมเอาความหลุดพ้นเอานิพพานได้ไหม ไม่ได้ สิ่งเหล่านี้แต่จะได้ด้วยการฝึกจิตฝึกใจการขัดเกลากิเลสเพราะฉะนั้นขุมทรัพย์ชนิดนี้แหละเป็นขุมทรัพย์ที่ประเสริฐ พี่น้องจากเมืองอุบลพ่อใหญ่แม่ใหญ่นี่มาฝังขุมทรัพย์ บางคนอาจจะว่าโอ้อยู่ไกลๆทำไมต้องมาถึงขนาดนี้มาฝังขุมทรัพย์ มาสัญญเมนะมาทเมนะคือมาสำรวมคือมาฝึกตน อยู่บ้านสำรวมไม่ได้หรือได้ แต่ว่าอยู่บ้านมันใกล้ลูกใกล้หลานใกล้บ้านใกล้เรือนใกล้สิ่งที่จะเป็น อาหารของกิเลสมันจะสำรวมไม่ได้ดีมันจะก้อยวับเข้าไปในบ้านนั่นมันจะไปทำอะไรต่ออะไรกันหนีไกลๆบ้านหน่อย วัดที่บ้านก็เยอะแยะวัดดีๆวัดหนองป่าพงวัดป่านานาชาติดีทั้งนั้นครูบาอาจารย์ท่านสอนที่แต่ไปสำรวมตรงนั้นมันยังไกลใกล้บ้านหน่อยมันจะกลับไปบ้านง่ายๆ ก็เลยพามันมาไกลๆหลังจากนั้นทำเมนะจะพามันมาข่มใจ ทำเมนะนี่แปลว่าทรมานฝึกฝนอบรมข่มใจ มันอยากกลับบ้านก็ไม่ได้กลับไปกับมันข่มมันอยู่ตรงนี้ขอขุมทรัพย์อันประเสริฐอยู่ตรงนี้ มันมันมันคิดว่าโอ้มีเงินมีทองจะกลับไปก็ได้ไม่กลับ ข่มมันอยู่ตรงนี้พิจารณามันอยู่ตรงนี้ทนมันอยู่ตรงนี้จนกลายเป็นความเคยชินที่จะเอาชนะจิตใจกลายเป็นทรัพย์อันประเสริฐ ทรัพย์พวกนี้พระพุทธเจ้าของเราท่านว่านิธิสุนิหิโตโหติอิทธิวาปุริสสวา ผู้หญิงก็ดีผู้ชายก็ดีได้ฝังขุมทรัพย์ คือบุญเหล่านี้คือทานคือศีลคือความสำรวมคือความฝึกตน หลังจากนั้นมันจะเกิดประโยชน์ ทำบุญในวันเช่นนี้เราก็ทำบุญอย่างบุญข้าวสากอย่างเนี้ย ทำบุญก็เป็นการฝังขุมทรัพย์ไว้กับใครไว้กับพ่อกับแม่ปู่ย่าตายายเรารู้แล้วว่าวันนี้เป็นวันปู่ย่าตายายมาเยี่ยมเยียนญาติสนิทมิตรสหายล้มหายตายไปหลายแสนชาติจำได้ก็มาขอบุญขอกุศลที่เขาได้ทำ บาปทำกรรมเอาไว้เขาไม่มีที่พึ่งเราก็ทำบุญกับเขานี่เป็นการอุทิศส่วนกุศลให้เขาเป็นการฝังขุมทรัพย์ไว้กับพ่อกับแม่กับพี่ชายน้องสาวกับปู่ย่าตายาย พระพุทธเจ้าจึงสรุปว่าเจติยัมหิจะสังเควาปุคเลอติทิสุวามาตลิปิตลิวาปิอโทเชทัมหิพาตลิเอโซนิทิสุนิหิโตอเชยโยอนุคามิโย พูดด้วยความเร็วสูงแปลว่า ฝังไว้ในที่เคารพฝังไว้ในหมู่สงฆ์ฝังไว้ในบุคคลที่ดีงามฝังไว้ในแขก คุณงามความดีที่เราต้อนรับแขกนะแขกก็จะให้สิริมงคลแก่เราวันหน้าอาจจะมีของดีๆมาฝากเรามีข่าวดีๆมีอะไรไปช่วยเรา เพราะนั้นพระพุทธเจ้าจึงให้ความสำคัญในการต้อนรับแขกว่าปฏิสันฐานคารวตาเคารพในการต้อนรับอีกด้วย เพราะนั้นในนี้จึงบอกว่าปุคเลอติทิสุวาฝังไว้ในบุคคล ฝังไว้ในแขกคุณงามความดีทำไปเถิดทำกับคนทั่วไปทำกับใครต่อใครมันไม่หายไปไหนมันค้างอยู่ในจิตในใจเป็นคุ้มทรัพย์เป็นความปลื้มอยู่ในใจของคนอื่น มาตริปิตริวาปิอโทเชธัมหิพาทริฝังไว้ในมารดาฝังไว้ในบิดาฝังไว้ในพี่ชายพี่สาวน้องชาย ปู่ย่าตายายฝังมันเข้าไปคือทำดีกับพ่อกับแม่ฝังดีกับพี่กับน้องปู่ย่าตายายเวลาจะ ลำบากขาดแคลนคนเหล่านี้แหละช่วยเรา แม้แต่ที่เรียกว่าเปรตของปู่ย่าตายายของพ่อของแม่พี่น้องมาเยี่ยมเยือนแล้วลูกหลานทำบุญให้ก็ยังอวยพรให้สาธุเด้อก็ให้เขาอยู่เย็นเป็นสุขมั่งมีสีสุขทำมาค้าขึ้น อย่าได้ทุกข์ยากลำบากเจริญด้วยทรัพย์ยศไมตรีตายไปเลยได้ขึ้นสวรรค์อย่ามาตกนรกหมกไหมเป็นเพศเวทนาคือผู้ขานี่เด้อ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำให้เขา เขาได้กินจากผู้อื่นเขาก็อวยพรให้ผู้อื่นขุมทรัพย์ คุณงามความดีเสร็จแล้วก็ด่าลูกด่าหลานสาธุเด้อลูกหลานผู้ขาวัดบ่เขาพระเจ้าบ่นบให้มันทุกข์มันยากทำอย่ามาขาอย่าขึ้น เหตุพอใดอย่าได้เหตุพอมีอย่ามีมันทุกข์มันยากห้อมให้ขาหมอดคอตายไปแล้วเป็นเพศเวทนาคือผู้ขานี่เด้อเนี่ยผีเพศด่า ระวังอย่าให้ด่านะ <laughs> ทำบุญอุทิศให้เป็นการฝัง ขุมทรัพย์พระพุทธเจ้าว่าเอโสนิธิสุนิหิโตอเชยโยอนุคามิโยขุมทรัพย์นั้นชื่อว่าฝังไว้ดีแล้วผู้ใดไม่สามารถผจญได้เป็นของติดตามไปได้นะ เอาไปด้วยได้ขุมทรัพย์เหล่านี้ไม่เหมือนไปฝากในธนาคาร คืออย่างน้อยฝังอยู่ในใจเราเนี่ยคุณงามความดีฝังไว้ใจคนอื่นฝังไว้ใจเราคนอื่นก็ต้อนรับเราเพราะเราทำดีแก่เขาแม้ใจเราก็อยู่เย็นเป็นสุขเพราะทำแต่ดีเอตังอาทายคัจฉติ ปหายคัมมนีเยสุบรรดาโภคะทั้งหลายเขาจะต้องจากจะต้องละไป หมายความมีแสนล้านจะต้องพัดพากจากไป แล้วเอาไปด้วยไม่ได้สิ่งที่จะเอาไปได้เอตังอาทายะคัจฉติ เขาจะพาขุมทรัพย์คือบุญที่เขาทำนั้นไปได้ อสาธารณมันเยสั่งขุมทรัพย์คือบุญนั้นไม่ใช่ของสาธารณะสำหรับคนทั่วไป ใครทำใครก็ได้อยู่กับผู้นั้นติดตามไปอะโจละหลโนนิธิ ชนเหล่าอื่นคนอื่นก็ตามโจรก็ตามลักไปไม่ได้ปล้นไปไม่ได้ ไม่เหมือนคะแนนของผู้แทนราษฎรไปซื้อเอาคะแนนละร้อยสองร้อยห้าร้อยก็ตามยังมีคนอื่นขโมยไปได้คะแนนพอคะแนนผีคุณงามความดีแบบนั้น คุณงามความดีที่เราทำโจรลักไปไม่ได้คนอื่นขโมยไปไม่ได้ปล้นไปไม่ได้ กาจิราทะทีโลปุญญานิโยนิธิอนุคามิโก เพราะเหตุนั้นนักปราชญ์จึงทำบุญนิธิชนิดนั้น สั่งสมบุญชนิดนั้น หลังจากนั้นบุญชนิดนั้นจะช่วยเขาสัพพกามทโทนิธิเอสะเทวมนุสสานัง ทรัพย์เหล่านั้นบุญเหล่านั้นจะให้สิ่งที่เขาต้องการทุกอย่างแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายหมายความว่าทรัพย์เหล่านั้นจะนำเข้าไปตั้งแต่โลกนี้ถึงโลกหน้าเทวโลกมนุษย์โลกใช้ได้ ยังยังเทวาธิปัตเถนติสัพพเมเตนะลภติเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายปรารถนานักซึ่งผลอันใด ผลอันนั้นทั้งหมดอันตนย่อมได้ด้วยบุญนั้นเนี่ยฟังให้ดีบุญชนิดนี้มัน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 ตามไปแล้วมันทำประโยชน์มันซื้ออะไรต่ออะไรได้หมายความว่ามันเกิดมาเองด้วยผลปรารถนา ดูสิคนเราคนขี้ริ้วขี้เลคนสวยคนงามคนรวยคนจนคนเป็นใหญ่คนเป็นทาสสารพัดอย่างมันมีเพราะบุญประเภทนี้เพราะบาปที่ได้ทำเพราะบุญที่ได้สร้างเนี่ย พระพุทธเจ้าจึงสโลวะสุวรรณตาสุสลตาสุสันทานังสุรูปตาอธิปัจจังปริวาโรสภเมเตนะลภติ ความเป็นผู้มีผิวพรรณงามความเป็นผู้มีเสียงไพเราะเหมือนพุ่มพวงดวงจันทร์ความเป็นผู้มีสวดทรงดีความเป็นผู้มีรูปสวยสดงดงามเป็นที่รักต้องตาถูกใจคนตั้งหลายความเป็นใหญ่ เป็นผู้มีบริวารมีอำนาจและพิสิทธิอิทธิพลเป็นรัฐมนตรีเป็นนายกก็ตามสัพพเมเตนะลภติผลทั้งหลายเหล่านั้นอันเทวดาและมนุษย์ย่อมได้ด้วยบุญนิธิชนิดนั้น คือบุญอันเกิดจากการให้ทานการรักษาศีลการฝึกตนการสำรวมตนให้เป็นคนดีนั่นแหละ บุญชนิดนี้มันได้ นี่คือขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า หลังจากนั้นในเมืองมนุษย์เนี่ยท่านก็ชี้ต่อไปว่าปเทสรัชชังอิสริยังจักวัตติสุขังปิยังเทวรัชชัมปิทิเพสุสภเมเตนะลภติ ความเป็นพระราชาในประเทศความเป็นใหญ่เป็นถึงพระเจ้าจักรพรรดิความสุขของพระเจ้าจักรพรรดิอันเป็นที่พึงใจหรือความเป็นพระราชาแห่งเทพพยดาในเทพทิพกายทั้งหลาย ย่อมได้มาด้วยบุญอันนี้เหมือนกัน มนุสิกาจะสัมปติเทวโลเกจยารติสมบัติของมนุษย์ก็ดีสมบัติอันบุคคลพึงรื่นรมในเทวโลกสวงสวรรค์ก็ดียาจะนิพพานสัมปติสภเมเตนะลภติสมบัติคือพระนิพพานด้วยสมบัติทั้งปวงนั้นอันเทพยดาและมนุษย์ทั้งหลายย่อมได้โดยบุญนิธิที่ได้กระทำอย่างนั้นไว้ มิตรสัมปทาคมาคัมมโยนิโซเจปยุญชโตวิชาวิมุตติวสีภาโวสภเตเมเตนะรปติ ด้วยความอาศัยคุณเครื่องถึงพร้อมคือมิตรประกอบโดยอุบายที่ชอบเป็นผู้ชำนาญในวิชาและวิมุตติก็เพราะผลบุญที่ได้ทำไว้อย่างนี้ ปฏิสัมภิทาวิโมกขาจยาจะสาวกปารมีปเจกโพธิพุทธภูมิสัพพเมเตนะลภติ ความเป็นผู้ได้ปฏิสัมภิทาวิโมกมีสาวกขยานบารมีญาณเป็นปัจเจกโพธิญาณพุทธภูมิ ก็เพราะขุมทรัพย์อันนี้สั่งสมเอาไว้จึงส่งไปถึงขนาดนั้นสรุปด้วยเวลาว่ามนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติย่อมได้โดยบุญชนิดนี้นี่คือขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าขอเชิญท่านทั้ง